สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมหมอก้อง สรวิชญ์ครับ กับรอยไทยไอเดียเช่นเคย เมื่อวันก่อนนี้นะครับ ไปเจอเมนูหนึ่งมาน่าสนใจมากครับ เป็นเมนูแกงเขียวหวานปลาสลิดโอ้โห อร่อยมากเลยครับ ติดใจ แต่จะให้ไปอีกก็คงไม่ไหวครับ เพราะว่าไกลเหลือเกิน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมคิดว่าจะลองทำกินเองดู แต่ขออนุญาตเปลี่ยนจากปลาสลิดให้เป็นปลาแซลมอนครับ เมนูของผมวันนี้ครับคุณผู้ชมเขียวหวานแซลมอนย่างครับ ไม่รอช้าครับ เพราะชอบทานปลาแซลมอนอยู่แล้ว จุดไฟ แล้วก็ วอร์มให้เตาย่างของเราเนี่ยร้อนได้ที่ครับ เมนูนี้ก็เป็นการนำเอาปลาแซลมอนนะครับ มาทำให้แปลกใหม่ แตกต่างไปจากเดิมนะครับ แล้วก็รับรองได้ว่าอร่อยแน่นอน มีสุขภาพที่ดีด้วยครับ จาก เมนูจานนี้ครับระหว่างที่เราวอร์มเตานะครับ เราก็จะสามารถที่จะมาทำตัวชิ้นปลาก่อนโดยการหมักด้วยเกลือและก็พริกไทยครับ โรยเกลือลงไปที่ชิ้นปลานะครับ พริกไทยด้วยครับ ทั้งสองด้านให้เท่ากันนะครับ กระทะกำลังร้อนเลยครับคุณผู้ชมก็เอาปลาแซลมอนลงไปย่างนะครับ วิธีการย่างปลาชิ้นปลาแซลมอนนะครับคุณผู้ชมก็เหมือนกับที่เคยบอกไปนะครับ พยายามอย่ากลับบ่อยเพราะว่าปลาอาจจะแตกแล้วรูปร่างไม่สวยนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆครับ แล้วก็ระมัดระวังนิดนึง ครับสังเกตนะครับเรื่อยๆตอนนี้อีกด้านหนึ่งน่าจะได้แล้วนะครับ ก็กลับ โอ้สวยงามครับคุณผู้ชม โอ้เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ตอนนี้แซลมอนย่างผมนี่กลิ่นหอมมากปิดไฟเลยครับ แล้วก็เอาชิ้นปลาแซลมอนมาจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปทำน้ำแกงมาราดด้วยครับ เราใช้กระทะเดิมนี่แหละครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำปลาแซลมอนอยู่ในนี้ วันนี้ผมทำเป็นแกงเขียวหวานนะครับ ก็เลยได้ตัวช่วยคือรอยไทยน้ำแกงเขียวหวานครับ ใส่ลงไปเลย กระทะร้อนอยู่แล้ว พอน้ำแกงเขียวหวานเริ่มเดือดนะครับ เราก็ใส่ส่วนผสมถัดไปครับ มีถั่วลันเตา มีแครอทครับ มะเขือม่วง ใส่ลงไปแล้วก็ผัดอีกสักนิดนึงให้น้ำเริ่มงวดนะครับ ส่วนผสมเหล่านี้นะครับ เป็นส่วนผสมที่สุกง่ายนะครับคุณผู้ชม ใส่ลงไปแป๊บเดียวแล้วก็เอาขึ้นได้เลย ปิดไฟครับ เอาขึ้นได้เลย เรียบร้อยครับ ปิดไฟได้เลยครับ และเดี๋ยวเราไปจัดจานให้สวยงามกัน ความอร่อยมันอยู่ตรงที่น้ำแกงของเรานี่แหละครับ ตกแต่งให้สวยงามด้วยใบโหระพาแล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นซอยนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับหอมน่ารับประทานเขียวหวานแซลมอนย่าง จริงๆแล้วเมนูแกงเขียวหวานผมนำเสนอไปหลากหลายเมนูแล้วนะครับแตกต่างกันไปเยอะแยะไปหมดแต่คุณผู้ชมสามารถที่จะคิดต่อครับใส่ไอเดียลงไปครับโดยใช้รอยไทยแกงเขียวหวานเป็นตัวช่วยได้อีกเยอะเลยครับและก็ง่ายด้วย เมนูถัดไปของผมจะเป็นอะไรต้องติดตามกันนะครับในรอยไทยไอเดียวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Ampolfood The Healthy Taste.